สวัสดีครับกับพ่อลูกอ่อนสอนทำอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำแกงคั่วไก่บ้านนะครับ โดยสูตรนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับแกงป่าน่องไก่ที่ผมลงเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของแกงคั่วมันจะอยู่ตรงเครื่องแกงนะครับ เพราะวันนี้ผมใช้เครื่องแกง คั่วนะครับ ที่มีส่วนผสมของพริกไทยดำค่อนข้างเยอะ จะค่อนข้างเผ็ดร้อนนะครับนี่ครับขั้นตอนแรกนะครับนำมะเขือมาหั่นสีนะครับ แล้วก็ ดอกกระหล่ำมาหั่นพอดีคำแล้วก็พริกใหญ่นะครับ โดยวันนี้ ผมจะไม่ใช้ใบลานะครับ เพราะว่าใบลาผมหมด แล้วก็หาซื้อไม่ทันนะครับ ก็เลยใช้ใบกะเพราแทนนะครับ เนี่ยครับขั้นตอนแรกนะครับ นำกะปิกับเครื่องแกงคั่วเนี่ยครับกับเนื้อสัตว์แล้วก็ผักนะครับ ลงไปรวนพร้อมกันเลยนะครับ โดยกะปิผมนำไปตำโขกรวมกับพริกแกงคั่วแล้วนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งแยกนะครับ เนี่ยครับ ใส่กะปิไปประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับเนี่ยครับ ดูสังเกตดูเครื่องแกงคั่วนะครับ มันจะมีความดำๆเยอะนะครับ เพราะว่า มันมีส่วนผสมของพริกไทยดำค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะเผ็ดร้อนนะครับนี่ครับ ที่ผมต้องให้ปรุงน้ำปลาชูรสก่อนนะเพราะว่าผมต้องการให้ความเข้มข้นนะครับ ให้มันเข้าเนื้อสัตว์นะครับ ถ้าเป็นสูตรอื่นเขาจะ ใส่น้ำก่อนให้น้ำเดือดแล้วค่อยปรุงเครื่องนะครับ แต่สูตรผมเนี่ย ผมจะใส่ชูรสใส่เครื่องปรุงเนี่ยครับไปผัดกับเนื้อสัตว์เลยนะครับ ถึงจะใส่น้ำทีหลังนี่ครับดูนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ การจะทำแกงคั่วให้อร่อยดูดูที่ผมทำเลยนะครับ นี่ครับพอหลังจากที่เรา พอน้ำมันเริ่มเดือดก็เบาไฟนะครับ เบาไฟแล้วก็ใช้ฝาหม้อนี่ครับปิดเพื่อย่นระยะเวลาแล้วก็ให้ไก่มันเปื่อยนะครับ เพราะว่าเป็นไก่บ้านนะครับ มันไม่ใช่ไก่เนื้อจะสุกง่ายนะครับ นี่ครับปิดฝาไว้ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ เพราะว่าไก่บ้านมันจะเหนียวนะครับนี่ครับ นี่ครับผ่านไปสิบนาทีดูนะครับ ดูจากมะเขือนะครับมะเขือมันเริ่มสีมันใสๆมันมันก็สุกแล้วนะครับ นี่ครับไก่มันก็ต้องสุกแล้วครับนี่ครับ มันก็ใส่ใบกะเพราครับแบบปิดไฟใบกะเพราแล้วก็ชิมรสก่อนนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจนะครับ ว่าขาดขาดอะไรมาขาดถ้ามันจืดไปก็เติมน้ำปลาไปนิดหนึ่งนะครับของผมจะพอดีแล้วนะครับนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาตักใส่ภาชนะนะครับ คือผมไม่ได้ถ่ายแต่ที่ผมซอยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูเขียวแดงนะครับ คือต้องนำมาโรยข้างบนนะครับ ถ้าใคร ดูไม่ทันหรือว่า จะทำตามก็ต้องซอยใบมะกรูดแล้วก็พริกขี้หนูนะครับ เป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ดูตามภาพนะครับ วันนี้ผมก็ทำสองเมนูนะครับซี่โครงหมูทอดนะครับ แล้วก็แกงคั่วไก่บ้านนะครับนี่ครับ สังเกตดูสีนะครับ มันจะคล้ายๆไก่ ไก่แกงป่าพวกนี้ครับ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงเครื่องแกงนะครับ แกงป่ามันใช้ใช้เครื่องแกงเผ็ด เครื่องแกงเผ็ด แต่ผมใช้เครื่องแกงคั่วนะครับ เครื่องแกงคั่วมันจะมีความเผ็ดกว่านะครับ มันจะใส่พริกไทยดำค่อนข้างเยอะ เนี่ยครับ ใส่ใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกขี้หนูนะครับนี่ครับ แล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับ ผมไม่นำพริกไทยอ่อนใส่ลงไปด้วยนะครับ ส่วนผักเพราะว่าพริกไทยอ่อนเวลามันสุกมันไม่อร่อยนะครับ การกินพริกไทยอ่อนแบบดิบๆเนี่ยครับ มันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่านะครับนี่ครับ ถ้าเคยชอบสุกก็นำพริกไทยอ่อนนะครับ ลงไปรวนไปคั่วพร้อมกับแกงได้เลยนะครับ แต่ของผมจะไม่ลงไปรวนนะครับ จะเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับนี่ครับ ดูหน้าตานะครับ ถ้าฟังผมไม่เข้าใจหรือว่า ดูการขั้นตอนแล้วงงก็โพสต์ถามได้นะครับ ใต้เมม ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยินดีต้อนรับ ผู้ติดตามใหม่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ